หลายคนอาจจะลืมไปแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อ เก้า เดือนก่อน ในช่วงแรก ๆ ของเกม Friday Night ได้มี mod อันหนึ่งที่มีทำนองเสียงเป็นเอกลักษณ์ หัวทีวีติดไวรัสที่มีชื่อว่า Hex วันนี้เขาได้กลับมาอีกครั้ง แบบยิ่งใหญ่กว่าเดิม จัดเต็ม เข้มข้น จะเป็นยังไง ก็ไปดูตัว mod เลยว่าเขาพยายามจะบอกอะไรกับผู้เล่น ไปกันเลย mod นำทีมโดย หญิงหยาง สี่สิบแปด และพวกพ้อง โหมดเนื้อเรื่อง มีให้เลือกอยู่ สอง อัน ซึ่งจะเล่นอันใหม่ได้เนี่ย ต้องเล่น Week X เพื่อทบทวนเวอร์ชั่นต้นฉบับ ว่าทุกคนยังจำ Hex คนนี้ได้มากแค่ไหน <laughs> หลังจากที่ได้ให้ผู้เล่นลิ้มรสถึงน้ำจิ้มแล้ว หลังจากนี้แหละคืออาหารจานหลัก เมื่อชนะได้แล้ว ตัวเกมจะปลดล็อก เนื้อเรื่องภาคต่ออันล่าสุด Weekend X มันจะโหดแค่ไหน เตรียมให้พร้อม แล้วก็จัดไป Girlfriend ได้นัด Boyfriend มาที่งานคอนเสิร์ตแห่งหนึ่ง คนจัดงานก็ไม่ใช่ใครที่ไหน พ่อตา Daddy Dearest นั่นแหละ งานนี้ผู้คนทั้งโลกจะได้เห็น skill ที่แท้จริงของ Boyfriend สักที คู่แรปของเขาไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นคือหุ่นยนต์เสื้อบาส Hex คนเดิม เขาเองก็ตื่นเต้นที่จะได้แรปกับ Boyfriend แต่นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดป่วน และแผนร้ายของใครบางคน เพลงที่ หนึ่ง เปลี่ยนใหม่หมด ทำนองหัวโยกสบายๆ เปลี่ยนทำนองเวอร์ชั่นเก่าแบบหน้ามือเป็นหลังมือ จะมีช่วงหนึ่งที่ฉากจะเปิดไฟสปอตไลท์ Hex แล้ว Boyfriend จะร้องในทำนองช้า ก่อนจะกลับไปแรปทำนองมันๆกันต่อ ด่านทำได้ดูยิ่งใหญ่ สมงานแข่งองค์ประกอบของฉากทำให้ดูกลมกลืนไม่ได้เยอะหรือรกจนเกินไป ใช้โทนสีฟ้า ให้คนเล่นโฟกัสไปที่เวทีเป็นจุดเดียว คนออกแบบฉากนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าแนวคิดสุดยอด ตัดมาที่ cutscene ฉากที่หลายคนรอคอย อยู่ๆ Hex ก็ลงไปนอนที่พื้น และใบหน้าก็มีสัญลักษณ์ตาสีแดง นี่มันไม่ใช่ Hex คนเดิมอีกต่อไป เขาพุ่งจะไปทำร้าย Girlfriend ทว่าพ่อตา Daddy Dearest ก็มาช่วยเอาไว้ ได้เวลาเจอศึกหนักแล้วล่ะ Boyfriend หลังจาก cutscene โฮ ยังจะใช้วิธีสกปรกเหมือนเดิมเลยนะ Daddy Dearest ฉากนี้ทุกคนรวมถึงผมและ Boyfriend ก็ตะลึงไปพร้อมกัน เฮ้ย Hex ร่างไวรัสพูดได้ Daddy ได้บอกว่านี่มันไม่ใช่ไวรัส แต่มันเป็น bug จากบริษัทไอริส บริษัทปีศาจกลุ่มมาเฟียที่ทำด้านสื่อโดยเฉพาะ Daddy เองก็เคยเป็น partner ของบริษัทนี้ แต่ก็มารู้ทีหลังว่ามันเป็นบริษัทที่ชั่วร้ายเลยต้องถอนตัวออกมา เมื่อบริษัทไอริสรู้ถึงการกระทำของ Daddy ก็โกรธจัด และต้องการแก้แค้น จึงได้ส่งคนมาเฝ้าดู Girlfriend ที่สวนสาธารณะจากเวอร์ชั่นแรก ยังไม่พอบริษัทไอริสยังจ้างแฮกเกอร์มาแฮก Hex อีกด้วย ชั่วร้ายยิ่งนัก ต่อจากนี้ต้องเรียกว่าไอริสนะครับ เมื่อไอริสได้ท้า Daddy แรปหนึ่งหนึ่งทว่าเขาก็ได้ให้ Boyfriend มาแรปแทน มนุษย์หัวฟ้าเนี่ยเหรอ จะเอาชนะฉันได้ แต่ถ้าบอยเฟรนด์แพ้แล้วก็หุ่นจะระเบิดฆ่าทุกคนในงานนะ <laughs> แต่ว่าถ้าบอยเฟรนด์ชนะก็ต้องปล่อยเกิร์ลเฟรนด์และ Hex ไป โอ้โห บทพูดของบอยเฟรนด์โคตรพระเอก เพลงต่อจากนี้แหละจะเป็นไฮไลท์สำคัญที่สุดของ mod นี้ ตัวโน้ตดิ้นได้ แบบกะฆ่าผู้เล่นให้ตายคามือ แต่ลืมไปแล้วเหรอว่าพระเอกเรื่องนี้คือบอยเฟรนด์นะ โดนแรปใส่หน้าไปหนึ่งที บอกเลยว่าด่านนี้ เพลงทำออกมาได้ดีมากจริงๆ ได้อารมณ์เหมือนสู้กับบอสเลย โหดจริงๆ เล่นไปก็หัวโยกไป หลังจากที่บอยเฟรนด์เอาชนะไอริสมาได้ ไอริสกะจะผิดสัญญาและจะฆ่าทุกคนในงาน แต่ daddy ก็พูดขึ้นมาว่าถ้าแกทำขึ้นมาจะไม่มีคนในนรกร่วมงานกับแกด้วย แกจะถูกโฆษณาและกลุ่มทุนคนอื่นๆ ตัดหางปล่อยวัด เนาะนี่มันกะฆ่าในทางเศรษฐกิจชัดๆ ไอริสรู้สึกแค้นที่แพ้บอยเฟรนด์แรปเปอร์หน้าใหม่ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ จึงได้แค่ทำตามสัญญา Hex เองก็กลับมาแล้ว แถมบอกว่าตัวเองเนี่ยสงสัยต้องติดตั้งโปรแกรมแอนตี้ไวรัสแล้วล่ะ Hex พูดขอบคุณบอยเฟรนด์และทุกอย่างก็จบแบบ happy ending ก่อนตัวเกมจะจบได้มีตัวละครสองคนจากบริษัทไอริสคุยกัน ซีเลีย ปีศาจผมเหลืองใส่แว่น และอินเฟอร์นัส ปีศาจแว่นดำ น่าจะเป็นตัวหัวหน้า ได้คุยกันเรื่องแผนการร้ายบางอย่าง แม้ว่าจะแพ้ครั้งนี้ แต่พวกเขาก็ยังมีโครงการลับบางอย่างที่ชื่อว่า Slasher จากนั้นก็มีตัวละครอีกคนที่ชื่อ Slasher เป็นชายใส่ hood ใบหน้าเหมือน Hex แต่ dark กว่า ยิ้มแบบชั่วร้ายสไตล์ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ mod Hex สองจุดศูนย์ ตัวเกมทำออกมาได้ดีมาก มีการโยงเรื่องราวจากภาคแรก องค์กรร้ายไอริส และฉาก cutscene สุดปัง และความสัมพันธ์ตัวละครอื่นๆ ส่วนปริศนาของโปรเจกต์ Slasher ก็ต้องรออัปเดตหน้า ปูเนื้อเรื่องออกมาได้น่าติดตามยิ่งนัก ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย